ครับผมสวัสดีครับผมครับมาแล้วครับเห็นไหมครับข้างหลังอะไรครับหลังจากที่เราทำมาเรื่อยครับเอาหลายสูตรมาผสมกันครับเอาจุดเด่นของใบนี้มาใส่ใบนี้เอาจุดเด่นของใบนี้มาใส่ใบนี้เอาจุดบกพร่องจากปีก่อนมาเสริมในใบนี้ครับผมครับมาชมกันว่าปีนี้เกิดอะไรขึ้นสำหรับตู้ใหม่ของเราครับผมครับปีนี้โจทย์หนักมากพอสมควรครับอยากได้ความชัดอยากได้ความพุ่งครับผมก็เอามายัดใส่ใบนี้ใบเดียวครับประชมครับผมครับตัวนี้ก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยเอาง่ายๆตัวเนี้ย พัฒนาจาก เอ แปด ขึ้นมาครับ เอ แปด ได้ความชัดของเสียงดีมากขึ้นแต่ เอ แปด มันเป็นลำโพงห้านิ้วครับได้ความชัดความละเอียดของเสียงแต่มันขาดความดุครับผมครับเราเลยขึ้นมาเป็นตัวเนี้ยตัวนี้ก็มีการพัฒนาหลายอย่างพัฒนาความถี่ที่ขาดหายครับเติมเต็มความถี่ที่มันขาดหาย ลดความถี่ที่มันมีปัญหาลงครับมาอยู่ในตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมครับตัวนี้ก็เป็นตู้ทั้งหมดสามความถี่เหมือนเดิมครับ mid low ครับ mid แล้วก็ high สามความถี่เหมือนเดิมครับจุดเด่นของตู้นี้ก็ถือว่ามีหลายอย่างมากมายไม่ว่าเป็นทางด้าน mid low ไหมครับ mid low เนี่ยเราก็ทำเป็น horn load นะครับผมครับเพื่ออะไรครับเพื่อมีพลังของเสียงเยอะมากขึ้นครับผมครับ เอ แปด เนี่ยตามความเป็นจริงเนี่ยผมเองผมชอบ เอ แปด นะครับผมครับเพราะว่าได้เสียงธรรมชาติแต่บ้านเราติด mid low ผมก็จัด mid low สิบสอง นิ้วแบบ horn load แต่เปิดหน้านะครับแต่เปิดหน้านะครับเพราะว่า ผมจะได้กลิ่นอายของดอกลำโพงมากขึ้นกลิ่นอายของเสียงดอกมากขึ้นนั่นเองครับจะได้เป็นเสียงธรรมชาตินั่นเองครับผมครับ mid low สิบสอง นิ้ว mid ตอนแรกผมก็ว่าใส่สิบสองนิ้วแต่ผมคิดไปคิดมามันวอยใหญ่ครับแล้วก็กระดาษใหญ่ครับทำให้ความถี่เล็กน้อยเนี่ยมันโผล่มายากครับผมครับผมก็เลยเอาเป็นสิบนิ้วไปเลยครับสำหรับใบนี้ครับเห็นไหมครับสิบนิ้วก็สองใบนะครับสองดอกต่อหนึ่งตู้สมมติว่าหนึ่งตู้จะมีสองดอกครับถ้าเราทำเป็นตู้เดียวนะครับหนึ่งตู้มีสองดอกแล้วก็สิบสองนิ้วสองดอกครับแต่ตู้เนี้ยสิบนิ้วทั้งหมดสี่ดอกครับผมครับตามความเป็นจริงใบเนี้ยจะมีสิบนิ้วแปดดอกสิบสองนิ้วแปดดอกแหลมอีกแปดดอกนะครับสำหรับฟังก์ชันระเบียบปีหน้าครับผมจะเป็นตู้ใบเดี่ยวทั้งหมดเลยนะครับผมครับจะเป็นตู้ใหญ่สามใบเลยนะครับผมบอกเลยว่าที่เด็ดมากเพราะว่าผมลดปัญหาทุกอย่างว่าเพียงนั่นจุด fade ครับจุด fade ก็คือความห่างของดอกครับมันชอบมีปัญหาสำหรับตู้ลายเลยครับผมก็จับยัดใส่กันเลยครับผมครับทำไมถึงจับยัดใส่กันได้เพราะว่าสมัยนี้เห็นไหมครับคือลำโพงอยู่บนรถตลอดไม่ได้ถอดสายไม่ได้ทำอะไรครับเพราะว่าแบบนี้เหมาะสุดครับผมแล้วก็ตู้นี้มีความพิเศษอะไรมากมายครับเวลาเราเดินครับเดินซ้ายเดินขวาเนี่ยผมบอกเลยว่าได้เสียงที่ smooth มากได้ดีมากเพราะว่าเราเป็นการคำนวณทุกอย่างไว้ไปทางด้านการวางดอกลำโพงสองข้างควรตัดความถี่เท่าไหร่ครับแล้วก็ตัดความถี่ตามทฤษฎีทุกอย่างครับจะได้เสียงที่ไม่มีจุดบอดและไม่มีจุด fade ครับเสียง mid เห็นไหมครับเราก็ทำ horn load ให้สองข้างด้วยเพื่อในการพุ่งกลางกระชากแล้วก็จุดองศาหนึ่งครับออกไปขนาดนี้เลยนะครับถือว่าได้ไกลมากพอสมควรครับผมครับบอกเลยว่าบ้านเราขาดปากโหลดไม่ได้ครับหรือขาดเสียง horn load ไม่ได้ครับเสียงแหลมเห็นไหมครับเสียงแหลมก็เป็นตัวที่ใส่รถแห่ครับเสียงแหลมผมจะทำเป็นสองรุ่นสลับตู้บนระเบียบครับตู้ใบบนสุดเราจะใส่ปาก เอ แปด คือปากในนี้ปาก เอ แปด ก็เป็นปากที่พุ่งไกลครับแล้วก็ใส่ปาก เอ แปด สองใบล่างครับเราก็จะใส่ปากนี้เพื่อกระจายใต้หน้าเวทีดีมากขึ้นนั่นเองเห็นไหมครับการออกแบบก็ถือว่าเยอะมากขึ้นครับผมครับแล้วก็ตัวนี้เราก็ทำการจูนข้าวไปแล้วครับผมเพื่อฟังโทนเสียงที่ต้องการแล้วก็ตู้ทำไปเนี่ยอาจจะมีการ ย่อส่วนนิดหน่อยเพื่อให้สมดุลต่อสูตรครับแต่ตัวเนี้ยทำขึ้นมาครับเป็นตัวแรกแล้วครับเพื่อทำการทดสอบเสียงฟังโทนเสียงว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันได้จริงหรือเปล่าแต่ผมทำแล้วถือว่าได้จริงนี่ผมก็จูนค่าแล้วครับผมผมจะให้ฟังเสียงแบบคร่าวๆดูครับผมปะอันเนี้ยเราต้องพูดไมค์ใส่เพราะว่าเราต้องการเสียงที่มีคุณภาพไม่ใช่ว่าฟังแค่เพลงเดียวครับลองเพลงเสียงดีแล้วเราก็ต้องมาลองไมค์ด้วยครับผมครับ ทดสอบเช็ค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  การทำเสียงก็ไม่ใช่ง่ายครับเราต้องทำการ boost คิวครับวันนี้ก็ mix ธรรมดาครับ basic ไปก่อนเพื่อฟังโทนก่อนครับผมเช็คเช็คฟังทางด้าน mid low เช็ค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  เช็คเช็ค อันนี้คือเสียง mid low ครับเห็นไหมเปิดขึ้นเนี่ย จะไม่ได้ยินเสียงสั่นของดอกเพราะว่าดอกลำโพงอิสระสิบสองนิ้วทำงานต่างหากเสียงกลางทำงานต่างหากครับเช็ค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  ต่อมาครับ mid low ออกกลางเช็คเช็คเช็คทดสอบทดสอบเช็ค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 เสียงนี่ผมบอกเลยว่าแน่นอนมากครับผมครับต่อมาครับ mid ก็คือเสียง horn เช็ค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 ทดสอบเช็ค ทดสอบทดสอบนี่ครับนี่ก็คือเสียง horn ของเขาครับทีนี้ ย่านเสียงแหลมกันว่าเป็นยังไงครับผมครับ เช็ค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 นี่ครับเสียงแหลมเห็นไหมครับครบทุกความถี่บอกเลยว่า โอ้มันแน่นอนครับสำหรับตู้ใบนี้ทางด้าน mid low ที่แข็งแกร่ง mid แข็งแกร่ง mid high ก็แข็งแกร่งครับความแกร่งของเสียงคืออะไรครับเวลาเรา boost อะไรเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันไม่สะบัดมันไม่บี้หรือมันไม่ตื้อหรือมันไม่ซีลำโพงเสียงแตกนั่นเองครับอันนี้ boost แบบดิบไปเลยนะครับผมรวมไปเลยครับทีนี้ฝั่งนี้ก็แฟดไปเลยครับผมครับ ไปะทีนี้ฟังเสียงครับผมครับ
ผู้มีลูกชายใจอนันต์นอนจริงสินสมสร้างขมูลมันแต่ก็นางสิบอกให้เจ้าละเบิดเพียงสุอันทางเด้อพี่จังว่าทางน้องนี้แต่แต่พี่มีเมียอยากให้เสียของดีให้พี่ชายไปลำนี้ก็รีบลำเสียเอาลำนี้ก็รีบลำเสียปาเดียวเมียมาพี่จะไม่ได้ลำไปไหนลูกเมียไปนำไปไหนลูกเมียไปนำคนไหนไม่ลำคนนั้นกลัวเมีย เมานี่ก็รีบเมาเสีย เมานี่ก็รีบเมาเสียปาเดียวเมียมาพี่จะไม่ได้เมา ไปไหนลูกเมียคอยเป่าไปไหนลูกเมียคอยเป่าคนไหนไม่เมาคนนั้นกลัวเมียเมียกับเราเป็นของมองกินมวนเบียกับเราเป็นของมองกินมวนอยากส่วนมาบางอาจะเมื่อบานแต่งโด
โอ้โห mid low
บานแต่งโด
mid ถือว่ามาเต็มครับทีนี้ฟังได้แล้วเราเราเดินไกลรถไปยังไงครับผม
ที่กระโดดลมกระโดดลมลงที่ทางเมื่อคนนั้นเด้อนั่นเด้อคุณมาส่งโอกาสเดว่าสามเณรน้อยมาพอไม่เยี่ยมไม่เดียวผู้ทุกทีอะไรเด้อพอในคณะเมื่อดี เมื่อดีสีลำแย่งแข่งขันคนนาคน้ำม้วนอยู่ในดินเอกคนสิมีสนาคุณทั้งแม่บอกตั้งให้มาบังมาเยี่ยม มาเยี่ยมไปเพียงตัวทุกที่เป็นคณะพระเจ้าทางเราก็ละหันไว้ทุกขันละคุณพ่อบิดาไปทุกขันคุณแม่มารดาคุณครูบาสารนอกะเน่บุญเดชละลำละก็สยามผู้ระเบี สาภูมิเป็นใหญ่เมื่อดีเด้อข้าประดับดอกไม้ผู้ชาไว้แก่ทำทุกสิ่งลำสากลโลกศักดิ์สิทธิ์หอยมานิมิตแก่ตนต่อหาคุณครูมาสารเนอคุณต่อคุณพ่อหอยนำมาซอยอะไรก็ตังก้อยถ้าอยากเสีย
เราก็จะเดินฟังไว้เลยครับผมครับ
ถ้าเสียก้อยเวลาถ้าเสีย ที่แรกในพี่มาถวายการพ่อผู้ใหญ่คนละเป็นคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ผู้เป็นประสิทธิ์ประสาทที่จะให้เขาฟังกันยาวิสายรักภายในมาหลอกมาลำมาลำมาหลอกสู่พี่สู่น้องฟังนั่นก็คือคุณแม่สุภาพรสายรักขอยกให้เก่าเขาใส่หัวไว้สากอนค่ะ
เออครับทั้ง
ขอปักตอนรับก่อนประยุกต์อีกจักหนึ่งผลงานก่อนโดนๆเธอสิเดมาพบมาบอกกับพี่น้องเจ้า
โอ้โหต้นไม้บังเบิดครับพี่น้องเอ้ย
ขออนุญาตเกี่ยวเอาผู้สาวผู้ว่าอาหารไปสักวันเด้อวันนี้ เป็นว่าคุณนายเป็นว่า
โอ้โห mid low ครับ
คุณนายเขาเลียวเห็นหน้าบ่าวว่าต้องงามสงามผู้งาม
snare โป๊ะเลยครับเสียงคนเนี่ย mid low ก็อุ้มมาดีครับทางด้าน mid เนี่ย
เด้ใช่เอ่ยมีผู้กำมาแล้วก็ขอเกี่ยวในใจ
เห็นไหมครับฟังเสียงคนครับ ความชัดของเสียงก็มาเลยนะครับผมขนาดดูครับไม่เห็นตู้ครับต้นไม้บังหมด
ได้จะลูกเคยของไทยอยู่บ่ลงน้องเข้าไปด้วยความหรือหากว่าไม่สนลอง
แล้วก็ปลายแหลมก็มาครับผมครับ คือต้องเข้าใจว่าปากแหลมมันเนี่ยมันกินพื้นที่ระยะใกล้ครับใบบนเราก็ใส่
เฮ้ยตาตาตาวันทำ
ปากแหลมใบหนึ่งเพื่อส่งไกลมากขึ้นครับผมครับ
มีกะมีเยอะบ้านบอกเลี้ยวเห็นสแฟน
อันนี้วันนี้แค่ ฟังโทนเสียงว่าเป็นยังไงครับเก็บรายละเอียดผมก็เก็บทีหลังอันนี้แทบไม่ได้ทำละเอียดอะไรครับ
คุณแทนมาแฟนคุณเมียน้อง รักพี่จริงแต่น้องขอบอกว่าอย่าแอบ
แค่จูนทำ delay ทำ อี คิว นิดหน่อยครับผมครับสำหรับ
เป็นหมอ
ให้เสียงออกมาได้ฟังเสียงและฟังโทนที่เราต้องการไหมครับ
ที่พ่อสำลี สำลีโตเจ้าบ่สนเลาะสองคนมาตั้งแต่นานา
ขยับมาขยับมาครับผม
เลาะสองคนมาตั้งแต่นานานโอ้สงสารนางลำจังผู้มาบ่อนเกี่ยวใจเดียวไม่มีเลยรักใจเดียวไม่มีเลยรักแฟนๆสมัครเชิญเข้ามาจองหัวใจของน้องยังโสดหัวนมของน้องยังโสดได้โปรดเพียงเพียงให้ข้ามอบปริญญาเจ้าพอ
การเดินของเสียงเนี่ยตั้งแต่จากที่เราเดินมาเนี่ยผมถือว่า mid low นิ่งมากนะครับและการเดินเนี่ย mid low จะสม่ำเสมอมากเลยนะครับผมครับ
ไปบ่บ่มีใบประกาศห่วงสามารถห่วงคอยบ่มีน้องรักพี่หรือหากบ่พอใจใกล้หรือไกลก็ภายในเหมือนกันรักกับฉันไม่มีวันเสียหายถ้าคุณมีลูกชายใจอานังนอนกินสินสมสร้างขมลมั่งแต่ก็นางสิมอบให้เจ้าละเบิดอย่างสุอันทางเด้อพี่จังว่าทางหน่อยแต่แต่พี่มีเมียอยากให้เสียของดีให้พี่ชายจอ
ฟังเสียงเบสมือครับ ตุ๊ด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 
เมียมีเมียพี่ต้องมาเมียมีเมียพี่ต้องมาหากเมียมาก็ว่าเมียไม่มี
เพราะตอนนี้ผมตั้งใจตัดที่แปดสิบเฮิร์ตซ์นะครับผม
ลำนี้ก็รีบลำเสียเอาลำนี้ก็รีบลำเสียปะเดียวเมียมาพี่จะไม่ได้ลำไปไหนลูกเมียไปลำไปไหนลูกเมียไปลำคนไหนไม่ลำคนนั้นกลัวเมีย เป่าเด็กก็รีบเป่าเสียถ้าเมาเด็กก็รีบเป่าเสียปะเดียวเมียมาพี่จะไม่ได้เมาไปไหนลูกเมียคอยเป่าไปไหนลูกเมียคอยเป่าคนไหนไม่เมาคนนั้นกลัวเมียเบียกับเราเป็นของมองกินมวนเบียกับเราเป็นของมองกินมวนอย่างส่วนมาข้างหาจะเมื่อบานแต่งดอกไปเมื่อบานแต่งดอก
ครับเป็นไงครับผมการฟังเสียงครับก็นี่แหละแต่ละสูตรก็จะได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับเราต้องมีการลองผิดลองถูกโอ้โหลองหลายอย่างไม่ใช่ว่าลองฟังเสียงไม่ได้แค่ฟังแต่หน้า mix เนี่ยเวลาเดินครับซ้ายขวาเนี่ยมันต้องมีความ linear แล้วก็เดินอยู่ในตู้อย่างเงี้ยเห็นไหมครับผมพาเดินครับเดินตรงเนี้ยขยับมาตรงเนี้ยครับต้องมีความ linear กันมากครับผมครับไม่ใช่ว่าเดินไปตรงนี้แรงตรงนี้ mid low ตรงนี้ mid high อย่างนี้ครับเราพยายามทำให้มันเฉลี่ยความถี่ได้ดีมากที่สุดครับผมครับแล้วก็มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียหลายอย่างนะครับผมสำหรับการเฉลี่ยความถี่เนี่ยการเฉลี่ยความถี่ดังทุกจุดเนี่ยบางบางที่เนี่ยอาจจะโดนกดลงหรืออะไรหลายอย่างครับผมครับแต่เนี่ยข้อดีคือเวลาคนฟังครับจะได้มิติเดียวกันทั้งหมดนั่นเองครับผมครับเป็นไงครับตัวเนี้ยก็รอติดตามชมครับตัวเต็มสูตรว่าเป็นยังไงครับอันนี้ตัว demo ครับผมครับใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วอีกไม่นานเกินรอรอชมได้เลยครับผม